เตรียมเฮรับเงินอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม รอเลยเช็คสิทธิ์การโอนเงิน วันไหนมีการโอนเงินรอบสุดท้ายของเดือนพฤษภาคม หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ ในการโอนรอบนี้นำมารวมกันรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ยังเหลือโค้งสุดท้ายในการโอนเงินในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งกลุ่มนี้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องค่ะ วันนี้อัปเดตตารางการจ่ายเงินรอบสุดท้ายของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ยังคงมีการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น นำวงเงินมารวมกันรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งจะเป็นเงินเพิ่มให้กับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีบัตรประจำตัวผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับสิทธินี้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจำนวน สองร้อย บาท ซึ่งถ้าหากมองกันแล้วในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ มีการจ่ายจากกระทรวงการคลังไปก่อนหน้านี้คือวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้พิการที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเบี้ยความพิการผ่านบัญชีธนาคารไปแล้ว แปดร้อย บาท แล้วจะมาโอนเพิ่มอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกว่าเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนต่อคน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ วงเงินตรงนี้ถูกโอนเข้าไป สองร้อย บาท รวมกับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการที่โอนโอนเข้าบัญชีไปก่อนหน้านี้ รวมกันแล้วเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งวงเงินกดเป็นเงินสดได้สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากยังไม่ได้รับการโอนเงินก็สามารถติดต่อที่กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ได้ค่ะ ตารางการจ่ายเงินสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงโอนแล้วก็จ่ายอย่างต่อเนื่อง